วันนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสุสาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกเรา
อุ้ยขอกลับบ้าน
เอาเหอะพี่หน้า
เฮ้ยเอามือจับดูดิ
เอาเฮ้ย
นี่นี่เห็นหัวเขาไหม
อะไร
จับมานี้เลย
อุ้ยแต่ตั้นยาดิ
แก
หัวยังเปียกอยู่เลย
เวอร์เกินไปแล้วน่ะ
ถ้าแกเผลอดึงผมเขาขึ้นมาล่ะ แล้วคุณต้องการอะไรคะ พอ
พอพาน
พอพาน
พาน วอแหวน
วอแหวน กอไก่
พวก
อะไรเนี่ย สระแอ กอไก่
พวก
พวกแก
แล้วก่อนตายคุณเป็นใครเหรอคะ
เฮ้ย
นอ
รอ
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 นักเรียน
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่หน้ามา
โอ้มาเว้ย
มานี่
แม่บัว ไปไหนเนี่ย
ก็ถ้าพี่นาอยากรู้ก็ตามมา มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยแล้วบอกเขาไม่ได้เขาไปไหนโอ้ย ไปไหนเนี่ย
ก็นี่ไงพี่นาถึงละ
เฮ้ยบัว แล้ว บรรยากาศโคตรได้เลยหมาก็หอนน่ะบัวบัวเรากลับกันเถอะ เฮ้ย สุสาน
ใช่ ถูกแล้ว
แล้วเราทำไมต้องมาอยู่ในสุสานน่ะ
ก็เมื่อวันก่อนน่ะฉันโดนซอมบี้ล่าเข้ามาอยู่ในสุสานเนี่ยฉันก็เลยคิดว่าสุสานเนี่ยมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียว
เฮ้ยบัว อย่าไปพูดอะไรลบหลู่นะ สุสานนะบัว
มามาข้างหน้ามาข้างหน้าไม่ต้องกลัวพี่หน้า
เฮ้ยเดินดีๆเดินดีๆอย่าไปเหยียบนะเดี๋ยวเขาโกรธตายอ่ะ เดินดีๆ
อ่ะพี่หน้า มานั่งตรงนี้เลยวันนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสุสาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพวกเรา
อุ้ยขอกลับบ้าน
เอาเหอะพี่หน้า
โอ้ย น่ากลัว
รู้ไหมพี่หน้าที่ที่พี่หน้านั่งอยู่น่ากลัวกว่านี้อีกนะ
เฮ้ย เฮ้ยจะนั่งบนหลุมเขาแล้วว่ะ
นั่นกล่องกระดาษลังนี่ ไปอยู่กันดีกว่าพี่หน้าจะได้ไปนั่งบนนั้นไม่ต้องมานั่งบนหลุมของใคร
โอ้ย
ว้าวตรงนี้แหละ
นั่งเลยป่ะ
อะไร
บัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่หน้าเป็นไรเนี่ย ไม่ต้องกลัว โห ก็แค่เสียงหมาหอนเองพี่หน้าจะกลัวทำไม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ก็จุดเทียนไงพี่หน้า
ทำไมต้องมาทำอะไรสุ่มเสี่ยงขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ก็เรามาล่าท้าผีอะ ธูปไฟ
เราต้องคำเหรอ
โล
เอ้ยทำไม เทียนมันมันน่ากลัวอย่างเงี้ยบัว
ก็ให้มันเข้าบรรยากาศไง แล้วก็จุดเลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะพี่หน้า ผีมันควรจะได้กลิ่นธูปแล้วพี่นา
โอ้ย
สนุกแน่คืนนี้
สนุกกับบ้าอะไรล่ะอยากกลับบ้านจะตายแล้ว
เตรียมรอชมเลยเฮ้ยเทียนดับอะ
เฮ้ย เขาว่าเทียนดับ คือผีเป่านะบัวมันไม่ติดแล้วค่ะบัว
ถ้าอย่างนี้มันก็เริ่มชักน่ากลัวขึ้นแล้วเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เจออะไรเลยพี่นา
ต้องเจออะไรเนี่ยสุสานเนี่ย
ก็เจอผีก่อนไงถึงจะกลับบ้านได้
อุ้ยบัว
เรามาที่นี่เราก็ต้องเจอดิ
วันนี้เวลาท้าผีที่สุสานดีกว่าเฮ้ย นั่นใครวะ ผีหรือเปล่าเนี่ยโหผีผู้หญิงด้วย ไปดูหน้าดีกว่าสวยหรือเปล่าถ้าสวยจะได้จีบเลย
เพื่อทำไงต่ออ่ะ
พี่นาได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงมันฝีเท้าอ่ะ
เฮ้ย จุด
ตกใจหมดเล
เอ้า
ย
โอ้ยไททัน
โอ้
เอ้า
โอ้ใจเกือบวาย
มาได้ไงเนี่ย
เอ้าพี่นายวัวมาได้ไงเนี่ย
ไม่แต่ตั้นน่ะมาได้ไงเนี่ย
ผมจะมาล่าท้าผี
โอ้ย
นี่ก็มาล่าท้าผีเหมือนกัน
ใช่บัวชวนมาไม่ได้อยากมาเลยน่ากลัวจะตาย
อืม
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
แต่ก่อนที่จะเริ่มล่าท้าผีอะ เราจะต้องกินของเพื่อเพิ่มพลังกันก่อน เดี๋ยววิ่งไม่ไหวพอดี
โอ้
แล้วก็เตรียมมาแล้วเนี่ยน
อะไรอะ
ี่
อุ๊ยอะไรอะดู
หุย
นี่ดูมีนิ้วมีข้าวที่มีตาแล้วก็มีคุกกี้แล้วก็มีหลุมฝังศพที่แบบมีหนอนขึ้นมาด้วยแล้วก็เยลลี่ลูกตา
อี
กับข้าวดีๆมีไม่เอามาโห
ก็มันต้องให้เข้าธีมไงอาจจะกินหรือไม่กิน
เอามาใหม่ตอนนี้เนี่ย
โอ้ย
จะกินหรือไม่กินถ้าไม่กินฉันกินเองละ
โอ้กินก็ได้อ่ะ
เออกินก็ได้
กินกินกินนิ้วก่อนเลยเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ ไม่ใช่นิ้วจริงสักหน่อยมันคือไส้กรอกพี่หน้าใจเย็น
อ๋อ
อ๋อโอเค
ไอ้หน้าตามันเหมือนอ่ะ
อุ้ยลูกตาร่วง
ว่ากินได้
ชุ่มเลือดเห็นปะ นี่ดูดิ
บัว
อืม
เลือด
มันจะนึกภาพเลยอ่ะ
อืม
นี่ทุกคนมากินหลุมศพกันดีกว่าเนี่ยหลุมศพ มีหนอนขึ้นมาด้วยนะ
โห
อี พูดซะไม่น่ากินเลยอ่ะ
ตักเลย นี่อุ้ยโอ้โหอี
อร่อย
แต่เราต้องกินเนาะ
หืมรสชาติเหมือนหลุมศพในสุสานจริงๆเลยอะพี่นา
<laughs>
โอ้โหย
นี่
อืมอร่อย
ส่วนตรงนี้อ่ะเป็นป้าย ป้ายของใครไม่รู้แต่อร่อยมาก
หุย
รีบๆกินเลยนะทุกคนรีบกิน
หุย
โอเค
อันนี้กินนี่ดีกว่า
ที่ไหน
ดูสิมันคือหน้าคน
เอาหน้าใครมาเนี่ย
ทำทำเองเหอะอันนี้กินกัน ฉันเอาอันนี้นะอ่ะกินพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ตาหล่นหมดแล้วนั่นอ่ะอืม
อืม
เป็นไร
ไม่เอากิ้ว
อะไรเปรี้ยวทุกคนรีบเร็ว รีบกินรีบลูกตา
มันต้องรีบอะไรอย่างนั้นด้วยอะกลับบ้านก็จบสิ้นเรื่องอ่ะ
อุ้ย เออ
อุตส่าห์มาถึงที่พี่หน้า
ใช่ภาษามันพี่
งั้นเลยเหรอ
อืม
โอเค
โอ้ย
ถ้าไม่ถือว่าหวานมันก็คิดไปไกลแล้วอะ ทำอะไรบัวเราจะเริ่มพิธีเหรอ
ไม่
เฮ้ยสสีสีเลือดอ่ะ
มันเอาไว้ล้างคอเธอจะล้างไหมฉันให้เธอล้างก่อนดีกว่า พี่ได้ไม่กินเลย
กินเลยไม่เอาอ่ะ
กินเถอะ หนูไม่ต้องล้างพี่ได้กินเลย
โอ้กินเลยไหมนะพี่น่าเปิดผมตาม
กินเลยเหรอ
กินเลย ดื่มเลย
ต้องหมดปะเนี่ย
หมดดิ
หืม
ได้เวลา ล่าท้าผีแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ฝนตก
แล้วแล้วต้องทำ
แล้วเธอจะทำทำไงอ่ะงั้นเราไปสำรวจหลุมใหม่ไหม
หลุมอะไรอะ
หลุมศพนี่แหละ
จะเข้าไปในหลุมศพแล้วไปหลบอยู่ข้างในเหรอ
ไม่ใช่เราไปสำรวจไงว่าหลุมไหนหลุมใหม่บ้าง
รีบสำรวจแล้วโอ๊ยโอ๊ย
ไปดิเร็ว โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเปียก
ทุกคน เฮ้ยฝนหยุดตกแล้ว
ฝนหยุดตกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่งั้นเราว่าก็ได้เวลา
เรา ต้องกลับบ้านเลยดีกว่าไหม
ไม่
ไม่อะ
เอ อ
กลัวอะไรเนี่ย
ไม่กลับ เพราะเรายังไม่ได้เจอ ตัวเป็นๆเลยไง
ใช่
ตอนนี้เราจะสำรวจตามหลุมไง
ใช่
เข้าใจปะ
หลุมที่ใหม่ๆอ่ะสำรวจไปเลย
อุ้ย เออใช่ป่ะหลุมใหม่ๆน่ากลัว
แกไปกลัว อืม
อย่าไปลบหลู่เขานะพวกเธอ
ไม่ได้ลบหลู่
โห ไม่รับรู้แค่อยากรู้
เฮ้ย
อือหือไปไปกับพี่นา นี่ ดูดิ
อืม
หลุมแบบ เพิ่งเปียกอยู่เลยอ่ะ
เออ จะให้เปียกได้ไงอ่ะฝนเพิ่งตกหยุดเมื่อกี้
โอ้ยเก่งมันอืม
เออใช่
เฮ้ยเอามือจับดูดิ
เอาเฮ้ย
นี่นี่เห็นหัวเขาไหม
อะไร
จับมานี้เลย
อุ้ยแต่ตั้นยาดิ
แก
หัวยังเปียกอยู่เลย
เวอร์เกินไปแล้วน่ะ
ถ้าแกเผลอดึงผมเขาขึ้นมาล่ะน่าจะ
คนตายแล้วกลัวอะไรล่ะ
น่าจะเป็นแบบหัวกะโหลกแล้วป้าตอนนี้
กลัวดิ
เออดิมาเดี๋ยวแต่งให้
แกลบหลู่มากอ่ะ
นี่ ลบหลู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ยเราเขาตามกลับบ้านนะ
ไม่หรอก
ใครจะตามมาวะ
ไม่หรอกไม่หรอกอันนี้เราอุตส่าห์ช่วยซ่อมบ้านเขาด้วยซ้ำมากเลยเธอ
เหม็นดิโอ้โห
รีบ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 สำรวจรีบรีบกลับเถอะ
หลุมนี้ชื่ออะไร
โอ้ยกลัวเลย
โห หลุมนี้ป้ายมันใหญ่มาก
โอ้ย โอ
เฮ้ย้
น่าจะเป็นแบบคนรวยอ่ะ
นี่ขอดูนะ
เฮ้ยอย่าไปจับ
เฮ้ยอย่าทำดิโว้ยแต่จะว่าไปอ่ะคนรวยเขาเอาเงินฝังปะ
ลองดูปะล่ะ
เดี๋ยวนะ
ไหน
ทุกคนอย่าขุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันออกมาเองทุกคน
ไปดิ
เฮ้ยเร็ว
ไปอยู่นี่
เฮ้ย
กลัวนะแต่ก็หนุกดีเอาจริงป่ะจะ
เห็นไหม
ใช่
แต่มันก็สนุกปะล่ะ
เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องอ่ะ
แต่มันก็สนุกปะล่ะจะว่าไปแล้วก็มาเล่นผีถ้วยแก้วกันดีกว่าเนี่ยอย่าให้แก้วแตกนะไม่งั้น
ก็สนุกดี ผีช่วยแก้วกันนะ
ออกมาแน่
อย่าปล่อยมือด้วยนะ
นิ้วเดียวเปล่า
เออ ถามอะไรดีอะแก
มา มา
คุณ
คุณเข้ามาอยู่ในแก้วหรือยังครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่
คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ชาย
ชอช้าง
หญิง
หญิง
ตกลงเป็นหญิงหรือชายวะ
เออดิ
แล้วคุณตายเพราะอะไรอ่ะ เอ
เอ
ทอ
ทอ งอ
งอ
แทง แล้วเขาแทงกันยังไงอ่ะ
เขาเป็นชายหญิงใช่ปะ
ใช่ดิ
แสดงว่าน่าจะต่อสู้กันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วคุณต้องการอะไรคะพอ
เออดิ
พอพาน
พอพาน
พาน วอแหวน
วอแหวน กอไก่
พวก
อะไรเนี่ย สระแอ กอไก่
พวก
พวกแก
เฮ้ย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 ทำไมเขาต้องการล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันรู้ว่าฉัน
แล้ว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 
พวกเราทำอะไรอ่ะพวกเราขอโทษได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่
แสดงว่าเขาอยากได้ชีวิตพวกเราเนี่ย
เออดิ
ก็นั่นไงบอกแล้วไม่มาตั้งแต่แรก
ไม่ให้ได้ไหมคะ
ไม่
ไม่
แกฉันอยากกลับบ้านแล้วว่าปล่อยมือได้ยังอ่ะ
บอกแล้วอ่ะ แล้วก่อนตายคุณเป็นใครเหรอคะ
เฮ้ย
นอ
รอ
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 นักเรียน
เฮ้ย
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 รู้สึก เสียวหลังบ้างปะ
ใช่ดิมันเย็นแบบแปลกๆอะขนลุกด้วยเนี่ย
มันเย็นแบบ
เฮ้ยอยากปล่อยมือ
อยากไปบ้า
มันก็ไม่มีอะไรนี่
มาเล่นต่อเถอะ
แล้วอีกคน เป็นอะไรอะคะ
เฮ้ย
คอ
คอละคัง
ตอ กอ ตกออะไรอะ คิดถึงกันเหรอ
เฮ้ยไม่แต่นั่นคอละคังนะขี้ติดกันได้ไง
ก็จริงเป็นของใคร
เฮ้ยหรือว่านี่
อะไร
ฆาตกร
จริงด้วย
เฮ้ย
เออด
นักฆาตกรฆ่านักเรียนอ่ะ
ิ เออ
แล้วคุณค่านักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
จริงๆด้วยแกเหมือนที่พวกเราสันนิษฐานไว้เลยอะ
เออดิ
เอางอกทันปะเนี่ย
แล้วคุณจะฆ่าพวกเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แกฉันอยากกลับบ้านแล้วฉันไม่อยากเล่นแล้วอ่
อยาก
บอกแล้ว
ะ
เล่นกัน
ว่าไม่ตั้งแต่แรกอ่ะ
ปล่อยมือได้ไหมถ้าปล่อยมือ
ไม่เอา
อย่านะ
ออกมา
ถ้าไปตอนนี้เราตายเลยนะ
โอ้ยคุณ
เฮ้ย เฮ้ย เห็นเงาแล้วไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทง
เฮ้ย เงา
เฮ้ยน่ากลัวไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะเจ็บไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหยียบหลุมฉันทำไม
เฮ้ย
เหยียบหลุมฉันทำไม
โหเต็มเต็มตีเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นแกต้องตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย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 
ติตัน
ปัน
ติตันโอ้ยติตันไปแล้วอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบัว บัวแก้วมันเปิดแล้วอ่ะเขาว่า วิญญาณมันจะออกมาจากแก้ว ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ขยับได้ไม่ได้ไม่ขยับ
กลัว ไปแล้ว
ขยับ
น่ากลัว กลับบ้านกลับบ้านบัวบัว
กลับบ้านกันดีกว่า ใช่ไหมเนี่ย นี่นี่เธอออกมาจากแก้วหรือเปล่าอ่ะ ใช่ แล้วเธอเป็นผีอะไรอ่ะ
ก็ผีนักเรียนสิบัวใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
แต่ดูเหมือนมันมีรอยแผลที่ใกล้ๆปากแล้วนะ
ก็ก็เขาโดนแทงไงตอนที่เราเล่นผีตัวแก้วอ่ะ ไม่ได้หรอ
มาอยู่กับฉันไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ไปดีกว่าพวกเรา
โอ้ย
มันหายไปยังอ่ะ
เหนื่อย ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้มาพ้นละ
โอ้ กลัวจังเลยพี่นา
แล้วนี่เสียงอะไรอ่ะ